กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน กลับมาพบพ้อน้องอาร์ตี้อีกแล้วเนาะ โดยมาพบน้องอาร์ตี้กันเนาะ ยังอยู่เตาถ่านคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ <laughs> ตอนนี้ก็น้องอาร์ตี้ก็สิมาหยิบถ่านเนาะพี่น้อง แต่ว่าทางอัน <laughs> น้องอาร์ตี้เอิ้นว่าหยิบถ่านเนาะ แต่ว่าอันเพิ่นเอิ้นอาจจะบ่แม่นหยิบดอก <laughs> น้องอาร์ตี้กะว่าบ่เป็นเนาะพี่น้อง อาจจะถักบ่หรือว่าจั่งใด แบบภาษาลาวๆเฮานี่ก็แบบภาษาบ้านๆเนาะ เพิ่นเอิ้นหยิบถ่าน แบบว่าประมาณว่าถักหั้นแหละเนาะ <laughs> โดยน้องอาร์ตี้ก็เก็บแล้วแต่ประมาณ 2 โมงพู้นแหละเนาะพี่น้อง 2 โมง 3 โมงหั้นแหละ แต่ว่าอันไปซื้อแนวของอยู่ของกินให้ทางยายเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> ไปแบบชุดแบบนี้แหละเนาะ แต่กะมาก็บ่ได้เปลี่ยนเลย เพราะว่ายุงกัดเนาะ นุ่งเสื้อแขนสั้นก็ได้ ชุดเก่าก็อาบน้ำ ไปอาบน้ำเนาะพี่น้อง ไปอาบแล้ว แล้วก็จั่งไปซื้อแนวกินให้ทางยายเพิ่น แบบว่าถ้าสิหยิบถ่านก่อนก็ย้านมันค่ำเนาะ โดยก็เลยไปซื้อแนวกินให้เพิ่นก่อน ก็เลยแบบจั่งมาหยิบอีก เพราะว่าถ้าไปค่ำก็ย้านเนาะพี่น้อง เพราะว่าตลาดก็ไกลได้เนาะ ทางบ้านน้องอาร์ตี้นี่ แต่บ่ฮู้ว่าจักหลักเนาะ หลักปลายบ่หรือเท่าใด ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิมาหยิบถ่านอีกเนาะ มื้อนี้ก็ได้ <laughs> เก็บไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง แต่ยังบ่ฮู้ว่าได้จักสอบ ยังบ่ทันนับ <laughs> เดี๋ยวก็สิไปเลียนหน้าแล้วก็หยิบเนาะ หลายขั้นตอนได้พี่น้องเอ้ย หยิบถ่าน เฮ็ดถ่านก็ได้ หยิบแล้วก็สิขนเข้าไปเมี้ยนอยู่ในพู้นแหละเนาะ ถ้าเมี้ยนอยู่นี่ก็แบบก็ย้านเพิ่นลักเอาเนาะ <laughs> กลางคืนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันอยู่นอก เฮือนก็อัดประตูเมี้ยนพู้นเนาะ มีแต่อันคนไปเมี้ยนอยู่ในพู้นแหละ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าได้จักสอบพี่น้องเอ้ย ขวัดมื้อนี้ <laughs> ขวัดเบิดมื้อเนาะพี่น้อง จั่งแล้ว ป้อ ฮ้อนแฮง อยู่ในฮ่มอยู่ แต่กะแบบขวัดถ่านเนาะ มันกะอยากแบบแหมๆหน้าหน่อยนึง <laughs> แต่กะเคยเฮ็ด แต่กะบ่นะปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกะสิให้เบิ่งเนาะว่าได้จักสอบ เดี๋ยวน้องอาร์ตี้กะสิไปนับเบิ่งก่อน <laughs> เนาะ เก็บถ่านแบบมีแต่สิวเนาะพี่น้อง หน้าน้องอาร์ตี้ แบบว่ามันสิวขึ้นเนาะ มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย อ๋อ ปุ๊ อันนี้ก็ได้จักสอบเนาะ ห้าสอบพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ สอง สี่ ห้า พี่น้อง อันนี้ห้าสอบ แต่ตัวนี้บ่ฮู้ว่าจักสอบ <laughs> หยิบได้สี่สอบแล้วเนาะ จั่งได้ไปตลาด เดี๋ยวสินับตัวนี้อีกก่อน อ๋อ อันนี้ประมาณเบิ่งเนาะ สอง สี่ หก แปด 10 12 เนาะพี่น้อง สอง สาม สี่ 15 16 17 สอบเนาะ ได้ 17 สอบพี่น้องเอ้ยเนาะ ขวัดเบิดมื้อ บ่ฮอด 20 ซ้ำ <laughs> โดย อยากคือยุงแหละ เพราะว่ายุงหลายเนาะ บ่แม่นอีหลี ได้ถ่าน 17 สอบพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ไหม้แน่ 17 แล้วก็ได้ 19 เนาะ พอดีได้ 19 สอบพี่น้องเอ้ย เพราะว่าขวัดก่อนแล้วกะปากมันเนาะ ได้สองสอบ <laughs> 17 18 19 19 สอบพี่น้องเนาะ ตัวนั้นก็ดังก่อนแล้ว เพราะว่ามันอยากอันมุ่นๆ หน่อยนึง ว่าเป็นปากจูดมันตัวนะ อันนั้นก็จะเป็นหนามันเนาะ โอ้ ยายอยู่ ยังเก็บบ่เบิดซ้ำ <laughs> ตอนนี้ก็สิมาหยิบเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ประมาณ 4 โมง สิเข้า 5 โมงแหละเนาะ ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วก็ได้ <laughs> เพราะว่าอันเดียวกันยุงสิกัด ยุงแฮงหลายได้พี่น้องเนาะ ค่ำมาก็ได้ ยังสิโจมเขาแม่นในอยู่ มีแต่ถ้าอ้ายเพิ่นมาทันก็มีแต่สิอ้ายเพิ่นแหล้วเนาะพี่น้อง ย่อเขาซอย เดี๋ยวน้องตี้ก็ไปเรียนหน้าถ่านก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิตั้งกล้องแม่น ยุงกัดละ <laughs> หน้าเป็นแบบนี้นะเนาะพี่น้องนะ แนวอัดอันนั้นมัน <laughs> อันนอนหน้าน้องตี้เดี๋ยวสิซ้ำกับถ่านเลยเนาะ มันดำ ยุงหลายแฮง มีแต่ยุงเนาะพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วก็ได้ <laughs> เนาะ อันนี้จะเป็นเชือกฟางพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าเชือกฟาง <laughs> แนวอันนี้เนาะ เป็นเชือกฟางเลย อันนี้ก็เข็มเนาะ แบบแนวหยิบ ยุงกัด <laughs> ยุงหลายแฮง ค่ำเพิ่นว่าแฮงมียุงเลยเนาะ แบบค่ำๆ นี่ยุงหลาย แต่ว่าตอนเดิกนี่บ่ค่อยมี อาจเพิ่นเข้าไปนอนบ่เนาะ <laughs> จึงบ่ค่อยมีปานใด เดี๋ยวสิหยิบก่อนพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ขอติดต่อ ใครที่นุ่งเสื้อแขนยาว ส่งขายาวมา อุ้ย <laughs> สลีกไหม หาก็ได้สอบหนึ่งเนาะ เหือสัตว์ออกแล้ว <laughs> ย้ายกล้องมาพี่น้อง บัดนี้เนาะ เพราะว่ามันอยู่ทางพี้ มันเห็นแต่ทางหลังเนาะ <laughs> เลยย้ายทางหน้าก่อน บรรยากาศตอนแลงฮ้อนแฮงเนาะพี่น้องเอ้ย แฮงค่ำแฮงฮ้อน ได้สองสอบแล้ว หยิบซ่าแฮง เหื่อออก ส่ำน้ำ <laughs> เต็มหน้าเนาะ ฮ้อน หยาดลงฮอดถ่านเลย ได้สามสอบพี่น้องเนาะ โอ้ย ตาย <laughs> อุ้ย โดยเนาะพี่น้องตอนนี้กะมายิบอยู่พี่ต่อเนาะอยู่พุ่นยิบแล้วแล้ว <laughs> ตั้งอยู่นี่มันบ่เห็นถ่านปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่า มองตั้งอยู่พี่มันอยากมืดเนาะเพราะว่าตะเวนกะ อยากตกดินแล้วค่ำเลย <laughs> ยิบจนค่ำยังบ่แล้วเนาะ ยิบซาโพด <laughs> คือแค่กันแล้วจะโดนเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าคาไปตลาดอยู่ไปซื้อของกินให้ทางยายเพิ่นแน่เนาะก็เลยแบบ นานแล้ว แต่แบบถ้าตั้งใจเฮ็ดแต่อันนี้บ่ได้ไปไสก็คงสิแล้วไว้อยู่เนาะ ก็บ่ได้หลายสอบปานใด มื้อนี้ก็ บรรยากาศเนาะคือฝนสิบ่ตกดอก แบบน้องลาตี้จูดถ่านเพราะว่าฝนตกลงมาตลอดบัดจูดถ่านเช้าเพราะว่าฝนบ่ได้ตก โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้กะหยิบเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ไม้กันสั่นเบิดไฟพี่น้องเอ้ยเนาะ กะขอโทษขออภัยนำหลายๆ เพราะว่าอันถ่ายเบิดมื้อกะ <laughs> บ่ได้เบิ่งเนาะว่ามันเบิดไฟพี่น้องเอ้ย กะหยิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ผู้ มีแต่สีบัดนี้กะมีแต่สิขนเข้าไปในเนาะพี่น้อง เมี้ยนอยู่นอกกะแบบย้านมันเสียเนาะ โดยตอนนี้กะเริ่มค่ำมาแล้วเนาะ ยุงกะหลายพี่น้องเอ้ย โดยกะสิขอโตจบคลิปไปแล้วเนาะ น้องราตรีกะสิเอาถ่านเข้าเมี้ยนอยู่ในเนาะ ได้ประมาณ 17 18 สอบนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าอันสี โดยเนาะ กะรวมกันกับตัวเก่าอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ในปุ๊ พอดีเป็น พอดีได้ 21 สอบเนาะพี่น้องเนาะ โดยจากคลิปนี้น้องราตรีก็ขอโตไปแล้วเนาะพี่น้อง ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่รับชมคลิปน้องราตรีตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้อง โดยจากคลิปนี้น้องราตรีก็ขอโตไปแล้วเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี